ทุกท่านเลยคุณพี่เชิญค่ะ
ค่ะรบกวนนิดนึงค่ะพอดีมี FC เขาฝากมาทั้งป้ายทั้งสมุดอะไรเงี้ยค่ะอยากให้น้องสองคนแบบพูดอะไรถึงเขานิดนึง
ค่ะ อ่า
พวกที่รออยู่ข้างนอกคือไม่มีโอกาสเข้ามาค่ะ
จะมี โอ้โหส่งตัวแทนมาเดี๋ยวอัดคลิปไปด้วยใช่ไหมคะคุณพี่โอเคเด็กโชว์ป้ายนิดนึงค่ะ
โอ้ย
เปิดไฟได้ไหมโอ้ ย ไฟสุดยอด
รู้ได้ไงว่าเราชอบขนม
ของจีน่าก็มีนะ ค่ะน้องกันเชิญค่ะ
โอ้ยมีตุ๊กตาด้วยพี่กัน
โอ้ย
โอ้โห
ครับผมก็รู้สึก
ค่ะ
เป็นเกียรติมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ เราได้เป็น เหมือนกับว่าเป็นสวมบทตัวละครตัวนี้แล้วคนดูหรือว่าพี่ๆแฟนคลับชื่นชมในตัวละครทั้งท่านดนัยและก็ท่านหญิงที่เราไปเล่นนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณมากที่ทำป้ายไฟแล้วก็ขนมแล้วก็ตุ๊กตาทุกอย่างขอบคุณจริงๆครับ
นะคะโอ้โหเชื่อได้ว่าแฟนๆเนี่ยกลับไปฟังซ้ำหลายๆรอบแน่ๆเลยนะคะค่ะคำถามต่อมามาอยู่ที่ใครเอ่ยค่ะคุณพี่เชิญค่ะแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนัทนะคะก็ขออนุญาตถามน้องทั้งสองคนนะคะว่ามีฉากไหนที่แบบเล่นแล้วหลุดขำกันมากๆไหมคะที่แบบฮาๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมี มันจะมี
จำได้ไหมคะ
มันมีครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่มันเห็นมันมี behind the scene ด้วยนะ
ค่ะ
อันที่มันจะมีพี่ชื่อพี่ป๊อปเขาเป็นทีมผู้ช่วย คือเขาพูดผิดครับแต่ว่าคือมันไม่ได้ขำตรงนั้น เราไม่รู้ว่าวันนั้นเราเหมือนเป็นอะไรสักอย่างแล้วก็พอมันเริ่มขำรอบแรกเนี่ย มันขำทุกรอบนะครับต่อให้เขาพูดถูก
หยุดไม่อยู่แล้วจริง
หยุดไม่อยู่อย่าว่าแต่ผมครับจีน่าพี่ก้อยทุกคนป้าต้อยไปหมดครับผม
ๆค่ะ กั้นขำกันตรงนั้นใช่ไหมคะแต่จริง
ก็ต้องฮึบเอาฮะ
ค่ะแต่ฉากนั้นนี่ยากไหมคะสำหรับการแล้วก็จีน่า
ที่ถามที่จริง
เป็นฉากที่ง่ายนะ
งานไม่มีอะไรเลย
ง่ายแต่ว่ายากตรงกั้นขำตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ต้องผ่านอุปสรรคมาเหมือนกันนะคะแต่ละฉากกว่าจะได้มาอยู่ที่ใครเอ่ย
มีแบบว่าไอดอลที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตไหมคะ
ในด้านดำเนินชีวิตหรือว่าทำในการงานหรือการแสดง
ในเรื่อง การแสดงก็ได้ค่ะ
อ๋อ จีน่ามีไหมครับ
หนูอะค่ะหนูชอบพี่ใหม่ดาวิกาค่ะ
อืม
หนูว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็แบบมีมารยาทอะแบบน่ารักกุ้งกิ้งมากเลยหนูชอบ
ค่ะ แล้วในเรื่องของการทำงานก็เป๊ะด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ดูเป็นคนที่แบบ เรียบร้อยไม่แบบ
ค่ะ
เยอะเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ของปจีน่าได้อยู่นะไอดอลใกล้เคียงเลยค่ะกันค่ะ
ของกันก็มีครับก็มีอยู่สองสามคนที่เราเห็นว่าแบบนี้เราอยากทำงานได้แบบนี้อะไรเงี้ยก็มีถ้า ในการแสดงก็อนันดาชาคริตเนี่ยฮะ ที่อย่าง ต้อง ใช่ครับผมว่าอย่างนี้เขามีการแสดงหรือว่าการทำงานที่ดีแล้วก็ทัศนคติในการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวดี
นี่นะคะ
ครับ